มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม็คโพสต์อวยพรวันเกิดวิว ซึ้งร้องไห้ตาบวม เจอคู่ชีวิตแล้ว เปิดตัวปุ๊บก็หวานมากๆ ระหว่างวิววรรณรสแล้วก็แม็กวีรคณิตนะคะ ล่าสุดนะคะ 10 เมษายน เป็นวันเกิดของสาววิวอายุครบ 35 ปี หนุ่มแม็กเองได้โพสต์อวยพรวันเกิดใส่เพลงประกอบคู่ชีวิตนะคะ พร้อมข้อความบอกว่า Happy Birthday นะคะ baby 12.55 ของวันนี้เมื่อ 30 กว่าปีที่ผ่านมา ได้มีหนูน้อยคนหนึ่งเกิดมาเขาเองเติบโตมาแล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี เป็นคนที่จิตใจดี มีความเป็นธรรมชาติ ไม่เคยคิดร้ายกับใคร และเลือกที่จะพูดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆกับคนอื่นเสมอ พี่แม็กขออวยพรให้หนูมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ความรักความหวังดีที่พี่มีให้หนูเป็นพลังส่วนหนึ่ง ส่งผลให้หนูสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ มีสุขภาพแข็งแรง มีพลังงานบวก แล้วก็หวังดีกับคนรอบตัวแบบนี้เสมอ พี่จะมีสายตาให้หนูเสมอ และคอยสอดส่อง พร้อมกระโจนปกป้องทุกอย่างเพื่อหนู support หนูเสมอ ดีใจและขอบคุณจริงๆครับที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่น้องวิว ที่ดูแลวิวมาเป็นอย่างดีจริงๆครับ #รักที่รัก เขาน่ารักครับ ผมอยากให้โลกรับรู้ สาววิวเองคอมเมนต์บอกว่าอ่านวนไปวนมาหลายรอบ สัมผัสทุกตัวอักษรที่พิมพ์ให้ ไหนจะเพลงนี้อีก ความรู้สึกตอนนี้คือ นั่งตาบวมอยู่ข้างๆเนี่ย รักที่รักมากค่ะ ดีใจที่ได้เจอกันจริงๆ หนูมีคู่ชีวิตแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ รักตลอดมาและรักตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ